เรียนคณะกรรมการการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ดิฉันเข้าร่วมการแข่งขันในนามโรงเรียนวัดทุ่งหลวง นำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่องแผ่นเจลปิดตาสมุนไพร มีสมาชิกเข้าร่วมการแข่งขันดังนี้
ดิฉันเด็กหญิงรุจิกาเลี่ยมสิริ
ดิฉันเด็กหญิงชุติตา เพ็งกุลและ
ดิฉันเด็กหญิงปัทมาวดีเขดวง
ที่มาและความสำคัญ ดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์ เนื่องด้วยปัจจุบันเราใช้สายตาในการทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น เล่นคอมพิวเตอร์ จ้องหน้าจอโทรศัพท์นานๆ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ดวงตาของเราเกิดอาการตาล้า บวม ปวดตา ดวงตาไม่สดชื่น ขอบตาคล้ำ จากการศึกษาพืชสมุนไพรท้องถิ่น พบว่าย่านางและบัวบก เมื่อสกัดออกมาจะมีสารที่มีชื่อว่าฟีโนลิก เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถพบได้ตามธรรมชาติ จากสรรพคุณพืชสมุนไพรท้องถิ่น ทั้ง 3 ชนิด ย่านาง บัวบก และว่านหางจระเข้ ทางคณะผู้จัดทำจึงเกิดแนวคิดนำใบย่านาง บัวบก และว่านหางจระเข้มาทำแผ่นเจลปิดตาสมุนไพร เพื่อช่วยให้ผ่อนคลายให้ความชุ่มชื้นแก่ดวงตา วัตถุประสงค์ 1. เพื่อทำแผ่นเจลปิดตาสมุนไพร 2. เพื่อเปรียบเทียบแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรกับแผ่นเจลปิดตาตามท้องตลาด 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแผ่นเจลปิดตาสมุนไพร สมมติฐานการศึกษา 1. สมุนไพรย่านางและบัวบกสามารถทำแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรได้ 2. ลักษณะเนื้อเจล ระยะเวลาการใช้สายตาก่อนการเมื่อยล้าของเจลปิดตาสมุนไพรกับเจลปิดตาตามท้องตลาดไม่แตกต่างกัน 3. ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรอยู่ในระดับมาก ขอบเขตการศึกษา 1. แผ่นเจลปิดตาสมุนไพรสามารถใช้งานได้จริง 2. หาอัตราส่วนที่เหมาะสม 3. เปรียบเทียบแผ่นเจลปิดตาตามท้องตลาด 4. หาความพึงพอใจที่มีต่อแผ่นเจลปิดตาสมุนไพร กลุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ที่ได้มาโดยจำนวน 20 คน ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น 1. อัตราส่วนระหว่างย่านางกับบัวบก 2. ชนิดบรรจุภัณฑ์ที่ใส่แผ่นเจล ตัวแปรตาม 1. ลักษณะของเนื้อเจล 2. ระยะเวลาที่ใช้สายตาก่อนเกิดการเมื่อยล้า ตัวแปรควบคุม 1. ปริมาณว่านหางจระเข้ 2. เวลาที่แปะแผ่นเจล ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้แผ่นเจลปิดตาสมุนไพร
วัสดุและอุปกรณ์การทดลอง 1. ใบย่านาง 100 กรัม 2. ใบบัวบก 100 กรัม 3. ว่านหางจระเข้ 100 กรัม 4. เครื่องปั่น 1 เครื่อง 5. ถุงเจล 3 แผ่น 6. เครื่องซีลถุงพลาสติก 1 เครื่อง 7. ภาชนะสำหรับคนส่วนผสม 1 อัน 8. ผ้าขาวบาง 1 ผืน 9. มีด 1 เล่ม 10. เทียน 1 อัน 11. บีกเกอร์ 3 บีกเกอร์ 12. เจลาติน 12 ผ้าก๊อซ 2 แผ่น 13 เจลาติน 3 ช้อนโต๊ะ 14 เครื่องชั่ง 1 เครื่อง วิธีการดำเนินการ 1. นำใบย่านาง ใบบัวบก และว่านหางจระเข้มาล้างน้ำให้สะอาด 2. ชั่งใบย่านาง ใบบัวบก และว่านหางจระเข้อย่างละ 100 กรัม 3. ปอกเปลือกว่านหางจระเข้แล้วปั่นให้ละเอียด หลังจากนั้นนำมาเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ 4. นำใบย่านางและน้ำ 100 มิลลิลิตรมาผสมกัน แล้วหลังจากนั้นปั่นให้ละเอียด หลังจากนั้นคั้นน้ำ โดยใช้ผ้าขาวบางกรอง 5. ทำตามขั้นตอนที่ 4 แต่เปลี่ยนจากใบย่านางเป็นใบบัวบก ผสมกับน้ำ 50 มิลลิลิตรแทน 6. นำน้ำใบย่านาง น้ำใบบัวบก ผสมกับว่านหางจระเข้ตามอัตราส่วนต่างๆ ย่านาง บัวบก ว่านหางจระเข้ 5:3:1 3:3:3 1:5:3 7. ตั้งไฟเพื่อละลายเจลาติน แล้วคนเจลาตินให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน 8. นำส่วนผสมของใบย่านางและว่านหางจระเข้ที่ได้เตรียมไว้แล้ว เทผสมกับเจลาตินที่ละลายไว้ หลังจากนั้นคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน 9. เทลงบนภาชนะที่เตรียมไว้ ทิ้งไว้ 15 นาทีให้เจลแข็งตัว 10. นำเจลสมุนไพรที่ได้เทลงบนผ้าก๊อซ แล้วนำผ้าก๊อซอีกแผ่นมาประกบกันไว้ หลังจากนั้นนำไปแช่ห้องฟรีซ 11. นักเรียนกลุ่มตัวอย่างเปรียบเทียบลักษณะเนื้อเจลและระยะเวลาใช้สายตาก่อนเมื่อยล้า ของแผ่นเจลสมุนไพรกับแผ่นเจลที่ขายตามท้องตลาด 12. นักเรียนกลุ่มตัวอย่างเปรียบเทียบการทดสอบความพึงพอใจของเจลปิดตาสมุนไพร
ผลการทดลองจากตารางที่ 4-2 พบว่าแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรที่มีอัตราส่วนย่านางบัวบกและว่านหางจระเข้เป็น 5:1:3 เป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุด ช่วยผ่อนคลายให้ความชุ่มชื้นแก่ดวงตา เมื่อบรรจุใส่แผ่นเจลจะซึมผ่านเปลือกตาได้ดีที่สุด
จากตารางที่ 4-3 พบว่าแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรมีลักษณะเนื้อของเนื้อเจล ที่ค่อนข้างละเอียดกว่าแผ่นเจลที่ขายตามท้องตลาด และพบว่าระยะเวลาที่ใช้สายตาก่อนเกิดการเมื่อยล้าอีกครั้ง จากการใช้แผ่นเจลปิดตาสมุนไพรมีค่าเฉลี่ยประมาณ 25 นาที และแผ่นเจลปิดตาที่ขายตามท้องตลาดพบว่ามีค่าเฉลี่ยประมาณ 29 นาที ซึ่งไม่ค่อยแตกต่างกัน จากตารางที่ 4-4 พบว่าค่าเฉลี่ยความพึงพอใจของนักเรียนที่มีผลต่อแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรในภาพรวมอยู่ในระดับมาก สรุปผลการดำเนินการ ย่านางและบัวบกสามารถนำมาทำเป็นแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรได้ โดยอัตราส่วนของสมุนไพรย่านางต่อบัวบกต่อว่านหางจระเข้ที่สามารถจะนำมาทำเป็นแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรได้ คืออัตราส่วน 5:1:3 และบรรจุลงในแผ่นเจลปิดตา จะพบว่าสมุนไพรทั้งหมดสามารถซึมผ่านไปยังเปลือกตาได้ดีกว่าบรรจุในถุงเจล และเมื่อเปรียบเทียบแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรกับแผ่นเจลปิดตาที่ขายตามท้องตลาดพบว่าลักษณะของเนื้อเจลของแผ่นปิดตาสมุนไพรมีเนื้อเจลที่มีลักษณะค่อนข้างละเอียดกว่าแผ่นเจลปิดตาที่ขายตามท้องตลาด และระยะเวลาที่ใช้สายตาก่อนเกิดการเมื่อยล้าอีกครั้งจากการใช้แผ่นเจลปิดตาสมุนไพรไม่ค่อยแตกต่างจากการใช้แผ่นเจลปิดตาที่ขายตามท้องตลาด และเมื่อวัดค่าความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรพบว่าค่าเฉลี่ยความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรอยู่ในระดับมาก อภิปรายผลการดำเนินการ จากการทดลองเรื่องแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรสามารถอภิปรายผลได้ดังนี้ 1. ย่านางและบัวบกสามารถนำมาทำเป็นแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรเพื่อช่วยผ่อนคลายและเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดวงตา โดยอัตราส่วนของสมุนไพรย่านางต่อบัวบกต่อว่านหางจระเข้ที่สามารถจะนำมาทำเป็นแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรได้คือ 5:1:3 หลังจากที่ได้เนื้อเจลแล้วนำเจลบรรจุลงในแผ่นเจลปิดตา จะพบว่าสามารถซึมผ่านไปยังดวงตาได้ดีกว่าบรรจุในถุงเจล 2. เมื่อเปรียบเทียบแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรกับแผ่นเจลปิดตาที่ขายตามท้องตลาดพบว่า ลักษณะของเนื้อเจลของแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรมีเนื้อที่ค่อนข้างละเอียดกว่าแผ่นเจลปิดตาที่ขายตามท้องตลาด และระยะเวลาที่ใช้สายตาก่อนเกิดการไหม้ล้าอีกครั้ง จากการใช้แผ่นเจลปิดตาสมุนไพรไม่ค่อยแตกต่างจากการใช้แผ่นเจลปิดตา ที่ขายตามท้องตลาด 3. ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแผ่นเจลปิดตาสมุนไพรพบว่าค่าเฉลี่ยของนักเรียนที่มีความพึงพอใจต่อแผ่นเจลสมุนไพร อยู่ในระดับมาก ข้อเสนอแนะ 1. ควรศึกษา พืชสมุนไพรในท้องถิ่นชนิดอื่น ๆ ที่มีฤทธิ์ช่วยผ่อนคลายและเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดวงตา 2. พัฒนาชนิดบรรจุภัณฑ์ให้มีรูปแบบที่น่าใช้งานมากยิ่งขึ้น ทางคณะผู้จัดทำขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ